ทุเรียนต้นคูนะครับ ทำปรือไม่ให้กิ่งมันชนกัน เดี๋ยวผมพามาดูครับ ทุเรียนต้นคูนะครับ เนี่ยมันจะชนกันแม่นะครับ กิ่งนี้มันจะชนกันแม่ พอกิ่งมันชนกันเนี่ยครับ กิ่งมันจะชนกันแน่น พอต้นมันอยู่ห่างกันสัก 1 เมตรได้นะครับ คือเราต้องแต่ง ไอ้เดี๋ยววิ่งมาชนก้าวห้านี่ครับออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกให้หมด แล้วก็จะเน้นให้มันไปทางข้างนู้น อันนี้ก็ไปข้างนู้นนะครับ นะครับ เนี่ยเมื่อต้นคูเนี่ยครับ กิ่งแบบนี้ คือเราจำเป็นต้องตัดออกเลยครับ เพราะว่า คือเขา จะก้าวมาแย่งอาหารกันในนี้นะครับ แล้วก็มันจะไม่ถูกแดดนะ กิ่งแบบนี้เราตัดออกไปเลยครับ กิ่งแบบนั้น กิ่งนี้มีแนวทางที่จะไปข้างหน้าได้นะครับ กิ่งนี้มีแนวทางที่ไปข้างหน้าได้ นะครับ เราก็จำเป็นต้องตัดเล็มนะครับ กิ่งกันแน่ออกนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้เรียนเรา มีกิ่งที่สวยงามเลยยาวไปข้างหน้านะครับ ทุเรียนมันจะมีลูกที่กิ่ง นะครับ ตอนนี้กิ่งนี้อาจจะไปนู่นได้นะครับ กิ่งนู้นอาจจะไปนู่นได้ กิ่งนี้ไปติดคนละทางกันนะครับ นี่เป็นวันนี้เราตัดนะครับ แต่สังเกตได้มันยังกิ่งยังมากนะครับ กิ่งยังมาก ผมก็พยายามแต่งไปเรื่อยๆ แต่งไปทีอิดครับ ทำศึกษาความรู้ข้อมูลจากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาสังเกตจากของตัวเอง ก็ตกแต่งไปทีอิดครับ งบประมาณน้อยก็ปลูกได้ด้วยครับ ปลูกก็ว่าด้วยใจรักนี่ครับ ปลูกด้วยใจรัก ปลูกด้วยใจรัก ศึกษาอยากมีทุเรียนกินจากการปลูกเองนะครับ ก็ศึกษาเองนะครับ กิ่งผมได้แล้ว บางกิ่งเนี่ยมันเหมือนเราปล่อยไว้แบบนี้มันไม่ใหญ่เลยครับ มีลูกกันมันมีไม่ได้ ที่ตัดก็ได้ของตัดก็เสียดายนะครับ แต่มันถึงเวลามันจำเป็นต้องตัดในกิ่งแบบนี้ นี่มันจำเป็นต้องตัดครับ เพราะเนี้ยมันไม่ใหญ่มาแย่งอาหารตรงนี้ ใบก็ไม่มาก ไม่สามารถปรุงอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมน่าจะตัดออกกิ่งนั้น กิ่งนั้นน่าจะตัดออกนะครับ กิ่งผมเพิ่งตัดไปครับ แต่มันแตกใหญ่ แตกเร็วมากครับ กิ่งนี้ผมเพิ่งมาแต่งไว้ไม่กี่วันที่นะครับ ผมแต่งไว้รอบก่อนเนี่ย วันนี้ได้กรรไกรมาใหม่ครับ สั่งมาจากเพื่อนๆในเนี้ยครับ มาเพื่อนๆใน TikTok 180 บาทรวมส่ง ตัดได้ตามจังหวะ กิ่งใหญ่ตัดได้คมดีคมมากครับ ก็เบาดีนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม มาลองกิ่งใหม่วันนี้ครับ ลองแต่งกิ่งใหม่ กรรไกรใหม่ นะครับ กิ่งนี้ก็น่าจะไม่มีประโยชน์นะครับ มันเสียทรงเนี่ย ก็ตัดออกนะครับ ตัดเว้นไว้สักนิ้วหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เชื้อโรคมันเข้าไปนู้น นะครับ วันนี้ไม่ได้เอากรรไกรสูงมา ตัดวันนี้ไปก่อน เล็มไปก่อนนะครับ ตัดเรื่อยๆครับ ไม่ต้องแขบ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำด้วยใจรัก ทำไปทีละนิดครับ ทำวันนิดวันนุ้ยครับ ครับผมทำวันนิดวันนุ้ย ทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> ใจรัก นี่ครับ ก็มาเลยคลิปเดียวกด ติดตามกดไลค์ให้มั้งนะครับ เราคนบ้านๆทำทุเรียนทุนน้อยนะครับ จะแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ นี่แค่ได้แล้วครับ ว่าอยากอีใกล้โรเรียนกับเหมือนเพื่อนก็มั้ง นู่นผมขุดโบครับ ว่าสำรองน้ำยังไม่ได้ตีเลยผมไปใต้เลยครับ แต่คนเป็นป่ากล้วยครับเรียนมันขึ้นเยงครับกล้วยตอนนี้เอากล้วยออกไม่ได้ครับ กล้วยถ้าแนะนำปลูกให้ปลูกเป็นกล้วยก้อยกล้วยอินครับ ร้านกล้วยจ้าบก็ต้องการมาครับแต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านี่ก็ว่าทำยากมันมีเม็ด นะครับ เดี๋ยวผมตัดอันนอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเตง ข้างนู้นออกนะครับอย่างต้องเตงเลยครับตอนนี้ครับ นี่เพราะว่า เว้นไว้มันก็แตกกิ่งมากแล้วครับตอนนี้ นะครับแตกกิ่ง ตอนนี้ผมบังคับให้มันมานี่ได้นะครับนี่ได้ปลายยอดได้แล้วครับปลายยอดมันแตกออกมาข้างเลยนะครับแต่ก่อนมันแข็งครับโยดเลยครับตอนนี้ กิ่งนี้เนี่ยผมน่าจะแตงออกเลยครับ น่าจะแตงออกเลย เพื่อที่จะให้มันดู แต่ว่ามันเป็นกิ่งก้างมันต้องนมลงมาเลยครับ มันเป็นกิ่งก้างเนี่ยกิ่งนี้ที่จริงเราไว้ลูกได้นะครับมาไว้เอาลูกได้เหมือนกัน มันเป็นกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมตาบไว้ครับผมตาบไว้เพื่อที่จะ ให้มัน เอาท่าหนากันได้ครับตรงตอนนี้ผมตาบไว้นะครับผมตาบไปเป็นกิ่งเดียวกันเลยนะครับ